สวัสดีครับพี่น้องนี่คือแผนการเทรดทองคำ วันนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราก็ดูจาก Time Frame Day นะครับ Time Frame Day จะเห็นว่า มียก High นะครับ ยก Low นะครับ ก็ถือว่าเล่นขา buy จะได้เปรียบนะครับ ขา buy แล้วมีจุด อยู่ข้างล่างแท่งเทียนนะครับ อยู่ข้างๆแท่งเทียน เราก็สามารถที่จะ เข้า buy นะครับที่ สองสี่ห้าแปด นะครับ เวลาจะตั้ง buy เราก็กดไปที่ คำสั่งนะครับ เราก็เลื่อน buy limit นะครับ เราก็ตั้ง ที พี นะครับ ที พี ที พี เรากี่จุดนะครับ สองสี่หกสาม ถึง สองสี่เจ็ดหก นะครับ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ เอส แอล นะครับ เอส แอล เราก็ตั้งนะครับ ไว้ ไกลหน่อยนะครับ ถ้าเล่นตรงนี้ เราก็เอา ที พี อยู่ข้างบน เอส แอล ก็ถือว่าไกลนะครับ ค่อนข้างจะเสียเปรียบ แต่ว่าถ้าเราดูแล้วมีโอกาสชนะ เราก็ต้องตั้งไว้ประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครพอร์ตน้อยก็เลื่อน เอส แอล มาไว้ใกล้ๆนะครับ ใต้ตรงนี้ครับ ใต้ แท่งเทียนนะครับ ที่มีไส้นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ สี่ร้อยสิบแปด กับ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่ง อาร์ นะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง อาร์ แพ้ชนะ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เราก็กดออเดอร์ไปนะครับ เล่นที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ครับ เราจะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี่เราก็เปลี่ยนได้นะครับ กดไป นี่ครับ เป็น หนึ่ง ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ก็ได้ หรือจะลบออกครับ ลบออก เหลือแค่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ก็ได้นะครับ ใครพอร์ตใหญ่พอร์ตเล็กต้องบริหารพอร์ตนะครับ เอากดส่งนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการการเทรดทองคำนะครับ xauusd นะครับ ใน Time Frame Day นะครับ วันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอุดรพารวยทุกช่องทางนะครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมว่า จะเล่นยังไงให้มันชนะตลาดพอร์ตไม่แตก นะครับ ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ที่อุดรพารวยนะครับ ทุกช่องทางทุกแอปทุกสีนะครับ หรือจะสมัครเป็นสมาชิกของช่อง หรือจะเข้าเรียนคอร์สออนไลน์ก็ ยินดีแบ่งปันความรู้ให้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ